ครับก็งานย้ายคีย์ gen 2นะครับเอ้ย gen 3นะครับ งานย้ายคีย์ gen 3ค้าส่งมาทำนะครับ2เครื่อง ก็จัดให้ครับ Zello นะครับ โอเคนะครับกดคีย์นะครับ เร่งเสียงหน่อย เสียงน้อยเหลือเกิน ทดสอบทดสอบทดสอบ1 2 3 4
ทดสอบทดสอบทดสอบ1 2 3 4
อีกตัวนะครับ ทดสอบทดสอบทดสอบ1 2 3 4
ทดสอบทดสอบทดสอบ1 2 3 4
โอเค อันนี้เร่งเสียงขึ้นมากดเร่งเสียงแบบนี้นะครับ กดเร่งเสียงแบบนี้ครับ กดคีย์ กดคีย์ข้างได้สบายนะครับผม โอเค ทดสอบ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 
ทดสอบทดสอบทดสอบ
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 ครับ แต่ถ้าเวลาจะลดเสียงให้ back กลับไปหนึ่งทีนะครับ แล้วก็กดลดเสียงแบบนี้นะครับ back ไปหนึ่งทีนะครับ แล้วกดลดเสียง โอเคครับ มานี่ครับ จบครับ